ซากุระก็กำลังบานนะคะ เราก็จะไปเที่ยวฟูจิซังกันค่ะ ไปที่จังหวัดชิซุโอกะนะคะ ตอนเช้านะคะ เราก็ไปที่ฟูจิซังยูเมโนโอฮาชินะคะ แต่ว่าฟูจิซังอายค่ะ หลบหน้านะคะ ไม่เห็นค่ะ เราก็เลยมาต่อกันที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อยซังฮิดากะซังเจแปนค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ
สวัสดีครับ
ที่ไหนคะ
มาถึงแล้ว ที่ศาลเจ้าฟูจิซันฮงกุเซ็นเก็นไทชะ
โอ้
นะครับ
ต้องให้เขาพูดนะ เพราะว่าอ้อยพูดไม่ได้ยาวมาก
ยาว
สวยมากเลยนี่เห็นแล้วนะ
ชื่อยาวฟูจิซัง
ตอนนี้เห็นแล้ว
ฟูจิซังมาแล้ว
ดีใจจังเลย
ซากุระก็บานนะ
ซากุระก็บาน
ซากุระ โอ้
โอ้ มา สวยเนาะ เนี่ยซากุระเต็มเลย
อากาศดีนะ
อากาศดีมาก คือเมื่อเช้าเราก็ตกใจเนาะว่า บรรยากาศไม่ดีเนาะฟ้าไม่เปิด อันนี้เห็นฟูจิซังแล้ว เย้ ดีใจมากเลย เดี๋ยวก็จะไปถ่ายตรงนู้นเนาะนี่ อุ้ยมันสวยมากเลยนะ สวยจริงๆ ฮิรากะยืนตรงนี้สิ จะได้เห็นวิวพอดีนี่ไง
ศาลเจ้านี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่อยู่ในเมืองฟูจิโนมิยะนะคะ แล้วก็เป็นศาลเจ้าที่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นศาลเจ้าที่เห็นวิวฟูจิซังสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ ว้าว เนาะ
สวยสวย
สวยสวยสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ไป เราไปเก็บบรรยากาศ สวยจริงๆนะ เป็นแบบธรรมชาติที่แบบงดงามเลยอ่ะเนาะซากุระเยอะมากเลย
คงก็น้อยกว่าที่คิดว่า
ยังอยู่ไกลอยู่เนาะคนก็เลยยังไม่ได้มา
โอ้ ปกติทุกคนไปคาวากุจิโกะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ทุกคนไปเจดีย์แดงไป หมู่บ้านน้ำใสอะเนาะ
อืม
สวยสวยสวยมากๆ อันนี้ก็จะมาที่ศาลเจ้าเนาะ
ศาลเจ้า
เป็นศาลเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปศาลเจ้ากันค่ะ แต่ระหว่างที่จะเข้าไปนะคะ ต้นซากุระที่อยู่รอบๆศาลเจ้านะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วคนก็เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เขามีงานแต่งงานด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าไปในศาลเจ้าเราก็จะล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ
เย็น น้ำเย็นมาก
เข้ามาในศาลเจ้าแล้ว แล้วก็ทำบุญแล้วก็ขอพรนะคะ
เขาขายเครื่องสำหรับสุขภาพ อันนี้เครื่องโชคดี อันนี้เครื่องรวมมิตร
ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อเครื่องรางกลับบ้านกันค่ะ แต่ก่อนมาญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าศาลเจ้าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักนะคะ อ้อยซังก็ขอหมดเด้อจ้า ไปหมดเลยนะคะ ว่าไปก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ อ้อยซังเป็นสายมูเตลูนะคะ <laughs> พอเล่าไปถึงสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้คบกันนะคะ อ้อยโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็คุยกันในแอปพลิเคชันนะคะ คือก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหาคู่นะคะ ตั้งใจไปเรียนจริงๆ ก็เลยไม่ได้ระบุอายุนะคะ ว่าเราต้องการอายุที่เท่าไหร่ มันจะมีให้กำหนดนะคะ ว่าเราต้องการอายุที่เท่าไหร่นะคะ พอเราไม่ได้กำหนดอายุนะคะ ก็จะเจอคุณฮิดากะพอดี เพราะคุณฮิดากะอายุน้อยกว่าอ้อย 5 ปีค่ะ เขาก็เข้ามานะคะ แล้วก็คุยกันสนทนากัน แล้วก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนภาษากันนะคะ ก็เหมือนสอนภาษาญี่ปุ่น อ้อยก็สอนภาษาไทยให้เขาประมาณนี้ค่ะ เหมือนแลกเปลี่ยนภาษาเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็บินมาที่ไทยแต่ว่าไม่ได้นัดกันนะคะ เพราะว่าเขาซื้อตั๋วมาอยู่แล้ว มันเป็นความบังเอิญที่ลงตัวสุดๆเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นอ้อยก็ถามเขานะคะว่าคุณฮิดากะคุณมาไทยอ่ะ คุณมาหาแฟนหรอ หรือคุณมาทำอะไร ผมมาเที่ยวนะครับ แล้วผมก็ไม่มีแฟนครับ อ้อยก็กล้าถามต่อนะคะ อ้าวแล้วคุณมาไทยมาทำอะไร ผมมาเที่ยวครับ ผมมาเที่ยวจริงๆ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้มีแฟน แล้วก็ไม่ได้มีนัดใครด้วยนะครับ อ้าวแล้วปกติมาแล้วคุณกินข้าวที่ไหน ผมกินข้าวที่ฟู้ดคอร์ทครับ อุ๊ยเว้าเป็นตะลิโตนแท้ อ้อยซังก็สงสารเลยจ้ะ วันนั้นพอดีวันที่เขาเดินทางมา อ้อยซังเป็นวันหยุดพอดีนะคะ อ้อยก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวฉันจะไปรับนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปกินข้าว ก็บอกเขาแบบนี้นะคะ พอคุณฮิดากะได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ มูเตลูอ้อยนะมีเยอะ เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าให้ฟังใหม่เด้อจ้า ขอคั่นโฆษณาโดยการพามากินยากิโซบะก่อนนะคะ อันนี้เป็นร้านแรกที่อยู่ในตรงข้ามกับศาลเจ้าเลยนะคะ มาเราต้องแวะให้ได้นะคะ คือยากิโซบะเขาอร่อยมาก เส้นจะแบบคล้ายๆเส้นเล็กบ้านเราแต่ว่าจะเหนียวนุ่มกว่านะคะ แล้วก็เขาจะผัดยากิโซบะใส่พริกนะคะ แบบรสชาติดีทีเดียวเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็สั่งใส่พริกนะคะ ใครไม่ชอบก็แบบธรรมดาได้เลยค่ะ ชื่อร้านฟูจิโนมิยะยากิโซบะนะคะ เนี่ยค่ะ ท็อปปิ้งเขาเยอะมาก มีหน้าถึงอร่อยสุดยอดเลย มีผงปลา มีแคบหมูนะคะ มีขิงดองค่ะ ซึ่งก่อนมาเราก็ทำการบ้านกันนะคะ คุณเขาก็หาใน Google นะคะว่า เอ๊ะ ร้านไหนที่คนญี่ปุ่นเขาแนะนำนะคะ เขาแนะนำร้านนี้ค่ะ เป็นร้านดั้งเดิมแล้วก็ต้นตำรับของที่นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ
แนะนำเนาะต้องเป็นร้านแรกเท่านั้นนะร้านที่เดินเข้ามาแล้วเป็นร้านแรก อร่อยมาก
ก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อของยากิโซบะนะคะ แล้วก็ต้นตำรับต้องมาทานที่นี่เลยค่ะ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ความรักนะคะ เวลาที่เราคาดหวังมักจะไม่สมหวังนะคะ เวลาที่เราไม่คาดหวังอ่ะมักจะสมหวังนะคะ เป็นสัจธรรมของชีวิตจริงๆนะคะ หลังจากที่เจอกันนะคะ ก็พาเขาไปเที่ยวนี่แหละค่ะหลายที่เลยนะคะ แล้วช่วงนั้นงานอ้อยก็ยุ่งมากนะคะ ตอนเย็นอ้อยก็ต้องไปเรียนที่สสท.ด้วย แล้วคุณฮิดากะเขาก็ไปรับอ้อยที่สสท.นะคะ หลังจากนั้นก็พาไปกินข้าวค่ะ ใครจะไปรู้ล่ะคะ พาไปบนดาดฟ้าหรูเลยค่ะ ผีบ้าถืกตากรรมการเนาะจ้า คือเขาว่านั่นแหละจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆเนาะ ก่อนเขาจะกลับญี่ปุ่นเขาก็เลยขอเป็นแฟนค่ะ แต่เขาอะอ้อมโลกมากเลย อ้อยก็งงไม่เข้าใจนะคะ กว่าจะคุยกันเข้าใจ โอ้ยเนาะ เขาก็บอกว่าถ้าเราเป็นแฟนกับเขานะคะ เขาจะตั้งใจศึกษาวัฒนธรรมไทย เขาจะลดน้ำหนัก เขาจะเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็จะมาไทยทุก 2-3 เดือน และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
วันนี้คุ้มมากเลยนะคะ นึกว่าจะไม่เห็นฟูจิซังแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย さようなら。